สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีสินค้าอยู่สองแบบนะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับมีมีดด้ามบ้องเหล็กนะครับ เป็นเหล็ก เค สามห้าสาม นะครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็อีกแบบเป็นหลาบมีดนะครับหลาบมีดเหล็ก Chipper Steel นะครับเป็นเหล็กนอกจากออสเตรียนะครับ เป็นทรงอ่า อีเน็บนะครับเพื่อนๆสามารถไปแต่งได้อย่างเล่มนี้เป็นกึ่งเหน็บกึ่งแคม อันนี้ก็เป็นทรงอีเน็บนะครับอีเน็บรุ่นใหม่ท้องจะตื้นนะครับ ราคาใบนะครับใบเปล่านะครับใบแบบนี้เลยเขาเรียกว่าหลาบนะครับเป็นเหล็กแบบนี้เลยเรียกว่าหลาบมีดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ มาดูมีดด้ามบ้องนะครับเล่มนี้เป็นเล่มสเปคแข่งขันนะครับสเปคแข่งขันเหล็ก เค สามห้าสาม นะครับ ใบมีดยาวอยู่ที่สิบนิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดสี่ นะครับสันอยู่ที่ สันอยู่ที่หนึ่งเซนนะครับเป็นงานตีไล่ปลายนะครับนี่ครับงานตีไล่ปลาย เจาะรูร้อยเชือกไว้ตรง โคนมีดตรงนี้นะครับ ด้ามเป็นด้ามบ้องพันเชือกปอนะครับเชือกปอหรือเชือกป่านนะครับแล้วก็ต่อท้ายด้ามด้วยไม้นะครับ นี่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ โคตรถูกเลยนะครับแบ่งราคาเบาๆไปครับกระตุ้นเศรษฐกิจครับเดือนนี้เงียบจริงๆครับ เงียบมากๆครับไม่รู้ลูกค้าหายไปไหนไม่รู้หมดอ่ะใครสนใจมีดเล่มนี้นะครับ เค สามห้าสาม ทักทายมาได้เลยนะครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปเป็นหลาบมีดนะครับหลาบมีดเหล็ก Chipper Steel นะครับ เล่มนี้ใบยาวอยู่ที่สิบนิ้วครึ่งนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม นะครับ สันนะครับ สันอยู่ที่หกมิลนะครับสันอยู่ที่หกมิลนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้ผม mark เป็นแนวไว้นะครับเวลาปาดปาดผิวขึ้นมาจนถึงตรงนี้มันจะสวยนะครับ ทิ้งอ่าเขาเรียกว่า ทิ้งขั้นตรงเอวมีดไว้นะครับ ขั้นไว้แล้วก็ตรงนี้เป็นผิวขาว สวยมากนะครับหลาบมีดนะครับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาท ใบที่สองนะครับ ใบที่สองนี่ยาวพิเศษเลยนะครับยาวมาก สิบเอ็ดจุดสี่ นิ้วนะครับ สิบเอ็ดจุดสี่ นิ้ว ใบกว้าง สองจุดสี่ นิ้วนะครับสันอยู่ที่หกมิลนะครับหกมิล นี่ครับสวยมากครับ คนไหนชอบสั้นก็ไปเจียทิ้งให้เหลือสิบนิ้วได้ชอบ ท้องมีดตื้นก็เจียเข้าไปอีกออกไปสักเซนหนึ่งได้ครับเป็นเป็นมีดเหน็บแบบนี้ตื้นๆสวยไปอีกแบบ นี่ครับมัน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 แต่งได้หลายทรงคนไหนชอบทรงแคม ปาด ท้องมีดด้านล่างออกนะมันจะเป็นทรงขนานสี่เหลี่ยมนะครับก็เป็นแคมนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่ากันนะครับ ใบที่สาม ใบยาวอยู่ สิบเอ็ดจุดสี่ นิ้ว นะครับใบกว้าง สองจุดสาม นะครับสันอยู่ประมาณ หกจุดห้า มิล เนี่ยผมขีดให้ดูเป็นแนวนะครับเวลาเราปาดผิวหรือว่าเราเจียเนี่ยเราทำเป็นข้อเป็นขั้นทิ้งไว้ มันจะสวยนะครับ ทรงมันสวยด้วยครับนี่ครับ เป็นมีดใหญ่นะครับมีด ยาวเลยครับ ใบที่สี่ใบสุดท้ายใบนี้น่าจะยาวสุด อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ นี่สวยมากใบนี้ครับเนี่ย สวยจริงๆครับ ใบกว้างอยู่ สองจุดสี่ นะครับ สันอยู่ประมาณ หกจุดห้า มิลนะครับ หกจุดห้า มิล สวยมากสวยจริงๆนะครับ สนใจก็ ทักทายมาได้นะครับ มีดเหน็บด้ามบ้องมีดใหญ่นะครับตัวนี้ สองพันห้าร้อย ครับหลาบมีด หนึ่งพันสามร้อย บาทเหล็ก Chipper Steel นะครับอ๋อนี่เด็ก K สามห้าสาม นะครับมาสนใจทักทายมาได้นะครับสวัสดีครับ